นอนมันลากขึ้น
ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะครับวันนี้ก็เดินทางเข้ามาหน้างานแล้วนะครับ เพิ่งมาถึงครับ โอ้รถต่อแต้มนี่ อยู่ข้างบนนี่นี่ จะลงได้ไหม ลงยังไงอ่ะ
ฮะ
เองจะทำทางลงยังไง ลากลงไปเลยนะ โอ้ ยับ อู้
น้อยก็ไปตกข้างทางมันใครนะ
<laughs> นี่ครับ ผมมาให้ดูคันนี้ นี่เห็นไหม หน้าฝนครับดิ้นมากก็อันตรายครับ ถ้าไม่รู้จัก กลับลำให้เรียบร้อยถ้าฝนตกหนักๆมันจะได้ออกง่ายครับ เนี่ยครับ เละเลย จะเอาขึ้นแบบไหนทีนี้ ดู นี่ เห็นไหม ติดท้องแล้วอ่ะ ติดอย่างเงี้ยลากแมคโครก็ลากไม่ขึ้น ติดอย่างเงี้ยแมคโครก็ลากไม่ขึ้น
ไม่งั้นแหละ สั่งสอนให้น้องคนเดียวบ้าง
ต้องยกอ่ะ ดูอ่ะมันติด ท้องคานแล้วครับติด ติดหมดแล้ว โอ้ ไม่ตายสิ ต้องระวังนะครับหน้าฝนนี้เราจะทำเล่นๆไม่ได้ครับ มันเอาขึ้นยากครับ อู้ ยับ ยับเลยน้องมะนาว โลตาทำรั้ว
ขับรถยังไงตู่
เออ ขับรถยังไงนี่ ตอนแรกอยู่นี่บ่ นี่อยู่นี่แหละ
ยังไม่ถึงทางเลี้ยวเลยอื่นหักซ้ายแล้ว
อืมทางเลี้ยวอยู่ตรงนู้น
ถึงนี่พี่ดูรอยหักซ้ายก่อน ถึงตรงนี้ปุ๊บเริ่มหักซ้ายเริ่มหักซ้ายตรง ที่ถอยไปถึงนั่นก่อนก็หักซ้าย
เสี่ยบอยเอ้ย ยับเลยครับ
ลากง่ายแบบเนี้ย
โอ้โหไม่ขึ้นหรอกนี่
จริงไหม
ขึ้นยากอยู่ มันเครื่องเด้ถ้า ถ้าเราดึงถอยหลังอ่ะ ยิ่งจมเลย ดึงขึ้นหน้า มันติด ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะนี่ ยับเลย บอกคำเดียวว่า ท่าเนี้ยขึ้นยากมาก ถ้าลงไปทางสอง จริง
ตอนแรกอะลงข้างเดียวเลย
อืม
ล้อลงแค่ล้อนั้นล้อเดียว
ลึกไหมนี่โอ้พระอู้ อู้
หัวเข่าอ่ะ
ถ้ามันลื่นลงไปนี่ยับเลยนะนี่ น้ำใน ในนาเนี่ยครับประมาณ ห้าสิบเซนได้อยู่
ลงเลย โอ้ ไอ้เหี้ยไหนว่าห้าสิบเซน
โอ
เกือบเท่าเอว
้ ยับ
โอ้โกหกว่าห้าสิบเซน เห็นลงเมื่อกี้นึกว่าแต่นี่เนาะ
ไอ้ลงไปทำไม
เอาก็พี่จุ่มเมื่อกี้นึกว่าแต่มันไม่ลึกเนาะ พี่ขึ้นขึ้นมาเมื่อกี้
ฮะ
เปียกเลยไหมเงี้ย อ๋อทำไมทุ่งนามันลึกเลย
วูดูน้ำมันท่วม
แสดงว่าข้าวมันสูงเติบเลยเนาะ
อ่า ท่วมคะนาแล้วอ่ะ ดูครับคะนา พี่ไปอาบน้ำตรงไหนโดนสังเซาะเต็มเลยอ่ะ เนี่ย แบบนี้อ่ะ ถ้าลากมาข้างหน้าปุ๊บมันจะยิ่งจมเลย อืม หมอบอกมา
ไม่ใช่ต้องขุดขุดทางให้เป็นบักนิดหนึ่งกันนะ
อืม
ได้ไหม
ได้ไม่ได้แล้ว
ขุดให้เป็นแนว
ดึงขึ้นเลยเลย ขึ้นไหม พี่ว่าขึ้นเลยเนาะ <laughs>
คืน
เกมเลยครับ เรียบร้อยเลย เสี่ยบอยไปไหนก็ไม่รู้ไปหาไปกับทุกเกครับ ไปซื้อน้ำมันไฮโดรลิก
อันนี้ขนาดไม่รู้นะ
<laughs> ไปได้ไหม ไปเดินไปดูน้ำมันทะลักอ่ะ ไปดูสภาพหน้างานฝั่งนู้น วิ่งไม่ได้แล้ว วิ่งได้อยู่ครับสภาพนี้ วิ่งได้อยู่นี่เนาะ ได้อยู่ น้ำวนเลย
บูนะ
แทงพี่ไม่ทะลุ
ตอนเด็กๆแม่คอยคอยจอบให้กินเด็กกล้า
โอ้ ตรงนี้แตกแล้วเรียบร้อย
อาบน้ำมันจนไม่กล้าอาบกลัวจระเข้เลย
โอ้
สามวันแล้ว
ยังไม่ได้วางท่อตรงนี้เลยนะนี่ จะวางได้ไหมน้ำท่วมขนาด เฮ้ยเต็มปลา อืม
นี่เหรอ ไม่หักกับมันท่วมนะพี่เนาะ
อืม
ดูเตรียมจบมาอีกจนพออ่ะ ดูจบไว้กลับบ้านแล้ว
กูปิดไม่ได้แล้ว กูไม่อยากได้น้ำแล้ว โอ้ฝั่งโน้น
พี่พี่ไปถ่ายนั่นนะมันหักพี่นั่นน่ะไปดูดิ
ฮะ
น่ะมันหักเห็นไหมนั่นน่ะ ที่เด็กน้อยเดินเห็นไหม
อะไรหัก
มันหักมาดู
หักยังไง
มือ พี่มองไม่รู้บอกว่ามันหักลงนาเลยน่ะทางอ่ะ
วะ
เออน่ะตรงรถไถจอดอ่ะ ฟังแต่เสียงก็ดูเลย
นี่ครับระดับน้ำนี่ เกือบเสมอเหลืออีกตั้งเยอะ
วัว
เนี่ย
พูดถึงมันไม่ท่วมนี่หรอกมันท่วมทางก่อน
อู้ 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 ไปแล้วนี่ อมน้ำไปเรื่อยๆ
ถ้าตกอีกเรื่อยๆพี่ว่าพังไหมสามสามวันอ่ะ
พัง
นี่นะ
อืม
ทางมันจะไปล้นหัว ถ้าพังตรงนี้ตรงนั้นมันจะพังไหม
พัง ก็มันจะไปท่วมอยู่ตรงนู้นนะ ตันอยู่ฝั่งโน้นอีกแล้วก็ทะลักไปฝั่งโน้นมันต่ำกว่าไง นี่ไปปุ๊บมันก็ระบายไปเรื่อยๆไม่เป็นไรแล้ว ได้อยู่ ถ้ามันทะลักไปอ่ะน้ำมันก็แห้งเลยนะ น้ำมันไม่เยอะ จริง พี่
มัน
พี่ดูมาจากฝั่งโน้นแล้ว
มันลึกเติบเด้อพี่
ลึกหรอก โอ้เรียบร้อยครับงานนี้ ต้องรออีก สามเดือน ตกลงจะย้ายกลับไหมนี่เท่าแกนี่ ย้ายกลับก็ดีนะเนาะ ตั้งลำใหม่ ทางนี้ก็วิ่งไม่ได้แล้ว อมน้ำแล้วทั้งสองข้าง ท่อเลยโอ้มองไปแต่ไกลก็เห็นสภาพรถเสียบอยครับ จะเอาขึ้นได้ไหม โอ้ลูกปลาไม่เอ้ยแถวนี้ชุ่มชื่นแท้ อุดมสมบูรณ์เนาะดูลูกปลาวิ่งมา ลูกปลาซ้อนเฮ้ยปลาซ้อน อู้ ตัวใหญ่อะตัวใหญ่ดู
ไหน
เย้จริงๆโกหกทำไมใครเคยโกหกคนบ้า
พี่ไม่โดดอะไร
สระนี้นะ สระนี้ประมาณสามเมตร อู้ลูกปลาเต็มเลยอะช่วงนี้นะอู้ ชาวบ้านกินแต่ปลาแหละครับ
อ๋อพี่เหลามาก่อนแล้วใครจะรับตะเกียบเราถือมา
อ๋อ อ๋อมันเดินมาไง
พี่เหลาเดินมาบ่
เราสู้เดอโมเลย โคตรเลย ทงโง่ อ๋อ ทงสายจก เฮ้ยปู เฮ้ยปลาอู้ อู้ สุดจัดอะ บรรยากาศได้เลยพี่น้อง นี่ครับอีสานบ้านเรา ไม่อดตายครับถ้ารู้จักหากินครับ ดูดูเป็นฝูงเลย
อู้
<laughs> ไอ้ว่าจะตียังไงได้ ไปเดินไป
ลึกไปเนี่ย
อู้ลึกเลย อู้ จมเนาะ มาตามดิ เราน้อยก็เดินมาตามนะครับ อยากเล่นน้ำมั้ง
เออนึกว่าติดต่อ
โอ้โห
นี่สามวันเนาะมันจะถูก
อู้
ประมาณโทรศัพท์ที่อะ
<laughs>
ถ้ามีอะไรโยนลงน้ำกันเล่นโทรศัพท์
โอ้ น้ำท่วมขนาด เคยเรือ
ราขุดขุดขุดเปิดน้ำให้ดู
เฮ้ย ครับสำหรับทริปนี้ก็บายบายครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบาย
ถ้าไอ้ตัวนั้นอ่ะปลามันออกจากสระ